สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาบอกถึงกิจกรรมครับที่จะมาในช่วง ปลายเกม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ฮะเป็นการส่งท้ายของเกม Pes สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วจะเข้าเป็น eFootball สองพันยี่สิบสอง นะฮะ มีอะไรกันบ้างที่จะ มาแจกแล้วก็มีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับสิ่งแรกที่จะมาแจกครับแน่นอนว่าต้องเป็นทองครับ แล้วก็อาจจะต้องแจก eFootball Point ไปพร้อมๆกันด้วยเลยครับ ส่วนต่อมาฮะนี่ฮะอาจจะต้องแจกแบบนี้แบบเดิมที่เคยแจกครับ เปิดฟรีหนึ่งครั้งครับ สุ่มฟรีหนึ่งครั้ง แต่ว่าบางคนก็อาจจะได้ไปเลยนะฮะมีแพ็คที่คิดว่าจะให้สุ่มเนี่ยก็น่าจะเป็นบาเยิร์นบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดอะไรพวกนี้มาให้เปิดฟรีส่งท้ายกันอีกหนึ่งครั้งฟรีๆครับลิเวอร์พงลิเวอร์พูลอาจจะมาให้เปิดครับ แล้วก็นี่ฮะแอตติโกมาดริดอาจจะมาให้เปิดนะฮะไม่มาสั้นนานเลยครับสำหรับแอตติโกมาดริดนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยฮะก็อาจจะมาครับแมนยูก็อาจจะมา เอ ซี ก็อาจจะมานะฮะเพราะว่า ส่วนมากจะเอาทีมที่แบบมีลิขสิทธิ์มาให้เปิดนะฮะ ส่วนต่อมาฮะ น่าจะมีการแจกนักเตะ Iconic Moment ฟรีๆที่เคยแจกไปงวดที่แล้วครับคนละหนึ่งตัวครับในยี่สิบคนนี้ฮะมีใครกันบ้างก็ไล่ดูกันเอาเองนะฮะอยากได้ใครครับลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะโอ้โหถ้ามาจริงก็อยากได้นะใครก็ได้ที่ไม่ซ้ำนะฮะโอ้โหรอเลยครับแล้วก็ส่วนต่อมาฮะแน่นอนครับมีการแจกแบบนี้ส่วนมากก็จะมีกิจกรรมนี้มาด้วยครับ Super Star Challenge ครับแจกบอลดำหนึ่งคนฟรีๆครับไปสุ่มเอากันเอาครับแล้วก็นักเตะตำนานฟรีๆหนึ่งคนครับหนึ่งในห้าสิบนี้จะเป็นใครเพื่อนๆก็ไปลุ้นเอานะฮะส่วนตัวเนี่ยรอแค่โรนัลดินโญ่คนเดียวเท่านั้นนะโอ้โหถ้ามาเนี่ยผมก็ จะทุ่มสุดตัวเลยฮะถ้ามาเป็นแพ็คหรือว่าถ้ามาเป็นแบบนี้ก็อยากได้มากๆครับสำหรับโรนัลดินโญ่ แล้วก็แน่นอนครับมีกิจกรรมแจกแบบนี้นักเตะตำนานที่จะมากันแบบหลากหลายไม่ซ้ำหน้าเลยครับแต่ละแพ็คที่เคยมาครับอาจจะวนกลับมาอีกครั้งนึงฮะห้าแพ็คที่เคยมาแล้วก็จะกลับวนมาอีกแน่นอนครับนี่ฮะลูมินิเก้อิเนสตา วิเอล่าครับโรนัลดินโญ่อะไรพวกนี้ฮะโอ้โหน่าสนใจมากๆครับถ้ากลับมาวนให้เปิดกันอีกครั้งเนี่ยเพื่อนๆอยากได้แพ็คไหนมากที่สุดครับลองคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะนี่ฮะแพ็คนี้ก็น่าสนใจครับคาซิยาสครับ นี่ฮะอีกแพ็คหนึ่งก็เป็นแพ็คสุดท้ายครับเดียโก้มาลาโดน่าครับโซแคมเบลครับน่าสนใจมากๆนะฮะนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ